สวัสดีค่ะ ไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ รายวิชาการเตรียมความพร้อมเข้าสู่วัยสูงอายุ ซึ่งเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับปริญญาตรี และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับผู้สูงอายุ และวิธีการดูแลผู้สูงอายุค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับรองศาสตราจารย์มณฑา ลิ้มทองกุล อาจารย์ประจำคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับความต้องการของผู้สูงอายุค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นอกจากความต้องการทางด้านร่างกายแล้วนะคะ การเรียนรู้และการรับรู้ข่าวสารและสภาพสังคมก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถรับรู้และอยู่กับสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ ไม่ทราบว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีความต้องการในเรื่องของการรับรู้ข้อมูลข่าวสารเรื่องอะไรบ้าง ทางด้านไหนบ้างคะ
ค่ะ ยุคนี้เนี่ยเราต้องยอมรับนะคะว่าเป็นยุคของเทคโนโลยี
ค่ะ
สื่อสารนะคะ นอกจาก เมื่อก่อนเราจะมีโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ว่า ใหม่ละ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็จะมี LINE
ค่ะ
นะคะ มี Facebook
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นว่าอินเทอร์เน็ตติดต่อส่งข่าวทางอีเมลกัน
ค่ะ
นะคะ แต่ปัจจุบันนี้ที่ฮิตมากๆเลยก็คือ LINE
ค่ะ
ตั้งแต่ตื่นนอนนะคะ จนกระทั่งนอนเลยนะคะ
ถึงเข้านอน
แล้วก็จะมีพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของผู้สูงอายุด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะ
ผู้สูงอายุต้องการอะไรบ้างในเรื่องข้อมูลข่าวสารนี้ ผู้สูงอายุก็จะมีความต้องการในเรื่องของการสามารถที่จะติดต่อสื่อสารได้
ค่ะ
นะคะ นอกจากติดต่อสื่อสารกับเพื่อนนะคะ ไม่ต้องไปไหนไกลละ เพื่อนที่จากกันไปนานๆ ก็สามารถที่จะหาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทางสื่อจำได้ว่า เราไม่เจอเพื่อนมาเลย 30 ปีนะคะFacebook นะคะทำให้เราหาเพื่อนเจอนะคะแล้วเราก็มาติดต่อกันทางไลน์
ใช่ ค่ะ
นะคะ นอกจากติดต่อกับเพื่อนได้แล้ว เรายังสามารถติดต่อกับญาติได้
ค่ะ
ต่อให้อยู่ไกลแค่ไหนก็สามารถที่จะติดต่อได้ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้องการ
ค่ะ
การสื่อสารเนี่ยข้อมูลข่าวสารทางด้านนี้นะคะ
ค่ะ
อยู่ต่างประเทศเรายังสามารถติดต่อกันได้เลยนะคะ
ใช่
คุยไลน์ได้ หรือไม่ก็คุย Messenger Message ได้นะคะ
ค่ะ
ทางเฟซก็สามารถที่จะโทรศัพท์คุยกันได้ ทางไลน์ก็โทรคุยกันได้
ค่ะ
ตอนนี้ยังดีอยู่นิดนึงที่ว่าเมื่อก่อนไลน์เวลาเราโทรกันเนี่ยพอโทรศัพท์มาเราก็จะไม่ได้ยินนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยยังดีที่ว่าพอโทรศัพท์มาเนี่ยซึ่งเขาเร่งด่วนกว่าเนี่ย ไลน์ก็จะถูกตัดโดยอัตโนมัติ
ค่ะ
นะคะ อันนี้นอกจาก สามารถติดต่อด้านการสื่อสารแล้วนะคะ นอกจากนี้ผู้สูงอายุเนี่ยต้องการได้รับข้อมูลข่าวสารเนี่ยทางด้านสุขภาพ นะคะเขาก็
อืม
ไม่ว่าจะจากทาง วิทยุ โทรทัศน์ที่เขาดู แต่อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้คนก็อ่านน้อยลง เพราะฉะนั้นเขาอาจจะฟังมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ฟังวิทยุเอาหรือไม่ก็ ในไลน์ก็จะมีการส่งข่าวสารกันมากขึ้น ก็ใช้ฟังเอาทางด้านสุขภาพ ทางด้านสุขภาพเนี่ยสำคัญไหม คิดว่าข่าวสารทางด้านสุขภาพก็สำคัญทำให้เขาเรียนรู้ ถ้าเราสังเกตดูในข้อมูลข่าวสารเราจะทราบได้เลยว่า ข้อมูลข่าวสารเนี่ยเขาจะบอกเลยให้วิธีการดูแลตนเองในเรื่องใดบ้าง เช่น
ค่ะ
ถ้าสมมติว่า จะมีคำเตือนว่า ถ้าอาการของสโตรก นะคะเป็นอย่างไร อาการอะไรที่บ่งบอกที่เราจะต้องเตรียมตัวแล้วที่ทำให้เราทราบ
อืม
หรือไม่บางคนเนี่ยเขาจะเรียนรู้ว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติว่าเขามีสุขภาพอย่างนี้เป็นยังไง เช่นคลำก้อนที่เต้านมได้
อืม
เขาควรจะทำยังไงต่อไปนะคะ หรือถ้าเขามีอาการถ่ายบ่อยถ่ายเหลวนะคะ
ค่ะ ต้องทำยังไง
เขาควรจะต้องทำยังไงบ้าง
อืม
จะต้องไปหาหมอเพื่อที่จะหาอาการที่เป็นระยะแรกเริ่มทำให้สามารถพบอาการแรกเริ่มของ มะเร็งได้นะคะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้หรือว่ามะเร็งเต้านมอะไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเราสามารถพบในระยะเริ่มแรกได้แล้วนะคะ
โรค อืม
ซึ่งทำให้การรักษาเนี่ยหาย เมื่อรักษาหายก็คนไข้ก็จะมีความสุขตามมามันผู้สูงอายุเนื่องจากว่า ปัจจุบันคนไทยมีอายุมากขึ้น อยู่นานขึ้น นะคะ โรคต่างๆก็จะถามหามากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ข่าวสารทางด้านสุขภาพจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
นะคะ นี่สำคัญอย่างไร ถ้าในเรื่องการเจ็บป่วยเนี่ย ปัจจุบันนี้เนี่ยโรงพยาบาลหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยเริ่มเอาแอปต่างๆเข้ามาใช้ นะคะ อย่างเช่นแอปในเรื่องการนัดหมาย
ใช่ อืม
นะคะ เคยมีคนแนะนำว่าอาจารย์อย่าลืม โหลดแอปเข้ามานะคะ แล้วอาจารย์ก็นัดทางแอป บอกอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีโทรศัพท์
อืม
ก็ใช้ เส้นทางเดิมซึ่งรอนาน
อืม ค่ะ
นะคะ ปัจจุบันเนี่ยที่เราได้มาล่าสุดก็คือ เราโหลดแอปเสร็จ มีการนัดหมายเสร็จนะคะ เมื่อนัดหมายเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ต้องเอาบัตรนัดไปยื่นใช่ไหมคะ ไปยื่นที่โรงพยาบาล
ค่ะ
แต่ณปัจจุบันนี้มันก้าวขึ้นมาอีกแล้วค่ะ
ใช้เทคโนโลยี
คุณสามารถเช็คอินได้จากบ้านเลยค่ะ
ค่ะเหมือน
นะคะ
เหมือนขึ้นเครื่องบินเลยนะคะ
ใช่
<laughs> เช็คอินมาล่วงหน้าเลย
ค่ะ อย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไปโรงพยาบาล เขาบอกว่าอาจารย์อาจารย์โหลดแอปหรือยังนะคะ บอกว่าก็มีความรู้สึกมันไม่จำเป็นอ่ะ
อือฮึ
เขาบอก ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนใหม่อีกแล้วนะคะ มีเช็คอิน ถามเช็คอินยังไง อาจารย์ก็ไม่ต้องมายื่นบัตรนัดไง มาถึงปุ๊บอาจารย์ก็เช็คอินเข้ามา
อืม
เช็คอินได้จากบ้านเริ่มแต่6
อืม
โมงเลย
อืม
ไปถึงปุ๊บเขาก็จะบอกเลยว่าให้คุณไปรอตรวจหน้าห้องไหน
อื
นะคะ
ม
ไปถึงเราก็ชั่งน้ำหนักว่าสูงๆว่าความดันโลหิต แล้วก็ไปนั่งรอ ทีนี้รอไปก็เล่นไลน์ไปสิคะไม่ต้องมาเดือดร้อนว่าเราจะต้องไปรับบัตรอะไรตรงไหนอีก
อืม ค่ะ
นะคะอันนี้ก็ความจำเป็นนะคะ
อืม
อีกอันหนึ่งที่คิดว่าผู้สูงอายุต้องการข่าวสารก็คือเรื่องความบันเทิง นะคะ
อืม
ความบันเทิงก็จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีจิตใจที่สดใสได้ฟังเพลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดูละครบุพเพสันนิวาสดังใช่ไหมคะตอนนี้เขาบอกว่าไปดูเอาทาง
ค่ะ ค่ะ
YouTube ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ฟังเพลงคุณจะฟังเพลงยุคไหนก็ได้
ค่ะ
นะคะตั้งแต่เริ่มยุค 60 ก่อน 60 อะไรคุณก็ว่าไปเนี่ยเขาสามารถฟังได้หมดนะคะก็จะให้ทำเขาเนี่ยมีความสุขตามมานะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ค่ะ
มีประโยชน์อีกด้านหนึ่งกับผู้สูงอายุในเรื่องของความต้องการ
อืม ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ
ค่ะวันนี้เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับความต้องการของผู้สูงอายุเป็นอย่างมากเลยนะคะต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์มณฑา ลิ้มทองกุลเป็นอย่างมากค่ะที่ได้เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในไทยมุกการศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตสวัสดีค่ะ